โอ้ย หิวข้าวมากค่ะ เราจะไปไหนกันคะวันนี้
เป็นร้านบุญเคียงค่ะ
บุญเคียงตำยำแซ่บเจอกันค่ะ อุ๊ย ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ เราจะเข้าไปนะคะ ทุ่งขันคำมาร์เก็ตค่ะ ทุ่งขันคำมาร์เก็ตค่ะ ไม่รู้นางอยู่หรือเปล่า เข้ามาชั้นหนึ่งก็เจอเลยนะคะ อุ๊ย สวยมากค่ะ ตำยำแซ่บแดกอยู่เลยค่ะ อุ๊ย แดกอยู่ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย มาถึงก็กินเลยนะคะ อะไรทำไมคะ สวยนะคะ ค่ะ เพิ่งตื่นค่ะ ตำยำแซ่บค่ะ
มันต้องเลิศ บุญเคียงตำยำแซ่บ โอ้ย ของบักหลายๆ เครื่องสดทุกมื้อ อยู่ตลาดทุ่งขันคำนะเจ้า อยู่ชั้นลุ่มเลย ชั้นหนึ่งเด้อ
ข้าวปุ้นนะคะ แซ่บ
ยังซอยบ่ ตำบ่ ไข่ลูกก็มี
ไข่ลูกค่ะ ลูกไข่ค่ะ นี่ปลาแดกแบบแซ่บๆ นะคะ ปลาแดกแซ่บๆ อุ้ย หอมมากลิ่นเตะจมูกโชยมาเลยค่ะ แซ่บๆ ค่ะ แม่ครัว
เห็ดส้มนัว
สวยแซ่บๆ นะคะ อุ้ย เลิศค่ะ ตายแล้วแม่ต้องจัดสักครกแล้วค่ะ แบบมาถึงก็ต้องมากินเลยค่ะ <laughs> ตื่นมาแล้วก็ต้องมากินเลยค่ะ หน้าสดสุดฤทธิ์ค่ะ เอาค่ะ บุญเคียงนะคะ ตำยำแซ่บค่ะ อยู่ทุ่งขันคำชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ มีถึงวันไหนคะ
ถึงวันที่ 1 มิถุนาค่ะ
ค่ะ ถึงวันที่ 1 มาอุดหนุนได้นะคะ แม่ค้าแซ่บด้วยค่ะ เดี๋ยวสั่งก่อนนะคะ
โอ้ย มะม่วงสดมาก ตำทะเลแล้วก็แบบแซ่บๆ เนาะ โอ้ย เห็นบักนาว บักเลน โอ้ย น่าแซ่บ พร้อมไข่ลูกเด้อ ไข่ลูกก็มีนะจ๊ะ เลิศเลิศ
ตำอะไรคะเนี่ย
ตำป่า
ตำป่า
เห็ดส้มนัว
เห็ดส้มนัวค่ะ เลิศ
พร้อมเสิร์ฟ
ตาย อันนี้เมนูคุณแม่นะคะ ตำรวม ตำทะเล ตำไข่ ตำทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ตำค่ะ ตำทะเลแต่ว่าใส่ทุกอย่างค่ะ เพราะอยากกินทุกอย่าง ไข่ก็มี ไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็ม ปูม้า กุ้งเอย อะไรเอย เลิศๆ นะคะ แซ่บ
โอ้ย บักเลิศ บักเสือน อีเลิศบักสวน ตำยำแซ่บทะเลรวม โอ้ มื้อนี้นะจ๊ะ มากับสาวตะ แล้วก็บ่าววินจ้า แล้วก็ตามมาทีหลัง เอื้อยดาด้ากับไอ้บินก็มาอุดหนุนนะจ๊ะ แต่บ่ได้ถ่ายจ้า โอ้ย น่าแซ่บ ดู ดู ใหญ่เท่าหน้าละสู
โตใหญ่ๆ ใสๆ เน้นๆ แล้วก็สิมีปูนำสดๆ มีหอยแครง โตเน้นๆ น้อยแต่เนื้อแน่นเด้
น้อยแต่เนื้อแน่นค่ะ
มีปลาหมึกหนวด มีหลายแฮง
อยากจะสั่งใส่อะไรก็ใส่เข้าไปค่ะ
ไข่พร้อมเนี่ย
เลิศ
หลายแซ่บ
รสชาตินี่บ่ต้องเว้าจ้า ส้มเผ็ดนัวของคุณแม่ฤทธิ์เด้อ ก็แล้วแต่ว่าจะสั่งแบบใด เพิ่นเฮ็ดได้เบิด รสชาติใดบอกโลด นี่ แซ่บ กุ้งเอย ปูเอย พร้อมไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า จัดหนักจัดเต็มนี่ โอ้ย กุ้งเพิ่นสดแท้สดว่าเด้อ โอ้ย แซ่บ อ่ะ เบิ่งซิต่อไปเป็นหยังเนี่ย โอ้ ปลาหมึก ปลาหมึกก็ใส่เข้าไป แล้วก็กินเข้าไปค่ะ ปลาหมึกนี่ก็แซ่บเด้อ ขอบอก รสชาตินี่แบบสไตล์คุณแม่เลยค่ะ ส้มเผ็ดนัว โอ้ เลิศ บ่เว้าซะ ตำบุญเคียง ตำยำแซ่บนี่มันเลิศที่สุดแล้ว นี่ก็มีหอยเด้อ หอยแครงเด้อ โอ้ย แม่ก็มักหลาย มันก็จะมีเครื่องเคียง แคบหมูเอย อิหยังเอย นี่ โอ้ย คุณน้องวินก็การันตียกโป้ให้เลย เลิศ อุ้ย ไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็ม ตามด้วยรากบัว ใยบัว อะไรสักอย่าง โอ้ แซ่บ อ่ะ บุญเคียงตำยำแซ่บเด้อ ตลาดทุ่งขันคำ มีจนฮอดมื้อวันที่ 1 มิถุนายนนี้เด้อ อยู่ชั้น 1 เริ่มตำตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนฮอด 7 โมงแลงไปเลยจ้า ณ จุดนี้ บุญเคียงตำยำแซ่บ สบายดี Thank you.